ดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้ได้แบบบูชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงนั่งบัลลังก์นะครับ จะสร้างในปี 2539 นะ องค์ค่อนข้างสูงนะครับ สูงประมาณสัก 12 นิ้ว กว้างสัก 8.5 นิ้วได้นะครับ เป็นแบบเหมือนเรซิล กระไหลทองอย่างเงี้ยนะฮะ สีทองทั้งองค์นะครับ ก็มีความสวยงามดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ สร้างโดยมูลนิธิที่ได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับ จะสร้างมาก็เกือบสัก30 ปีแล้วเนาะ 28 29 ปีได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยนะ วันนี้ก็คือว่าองค์ใหญ่ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้สักหน่อยนะ เดี๋ยวอาจจะต้องเช็ดนิดนึงนะ โดนเหงื่ออะไรเงี้ย ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน เป็นตาสัญลักษณ์นะครับ เนี่ยนะครับ ปี 2539 นะ แล้วก็มีข้อความต่างๆนะ นะครับเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนสยามอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีโลโก้ของ มูลนิธิที่จัดสร้างนะ เนี่ยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็ออกแบบได้สวยงามนะ สวยมากๆด้วยแหละ แต่เนื่องจากกาลเวลานะครับเพื่อนๆก็จะมีรอยถลอกของ ระยะเวลาเนาะผ่านมาก็เกือบ30 ปีแล้วนะครับ เกิดจากการกระเทาะออกบ้างนะ เป็นธรรมดานะเพื่อน ความเก่านะ ตามระยะเวลานะครับ เนี่ยนะครับ ร้อนนะวันนี้ เดี๋ยวลองซูมดูนะ เนี่ยนะครับ ตรงพระพักตร์ของพระองค์อาจจะมี ร่องรอยนิดหนึ่งนะ นี่นะครับ วันนี้พอดีกล้องตกพื้นพอดีนะ โทรศัพท์นะ มีจุดแดงๆไม่ต้องตกใจนะเพื่อนมันเป็นเลนส์ที่แบบ น่าจะเสียหายจากการตกลงของโทรศัพท์นะ ครับ แต่บางทีก็ซูมแล้วรู้สึกว่าจะหายไปนะ เนี่ยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม ก็จะเป็นถ้ามองจากด้านข้างจะเรียบๆนะครับ เราก็เห็นนั่งบัลลังก์แบบลอยองค์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่แบบนี้ก็คือแบบ เน้นแต่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะปล่อยเรียบนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ฉลอง50 ปีนะครับ กาญจนาภิเษกแทนนะครับ ในปี 39 นะ เนี่ยนะครับ ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะ น่าใช้มากๆนะครับ มูลนิธิเดี๋ยวผมลงชื่อไว้ในรายละเอียดอีกทีละกัน พอดีออกมาถ่ายแล้วผมลืมจำนะ จตุ เสนาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สักอย่างหนึ่งนะ จำชื่อไม่ได้นะ ซึ่งเขาแบบขออนุญาตจัดสร้าง อะไรอะไรเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์มาเยอะมากนะฮะ ตั้งแต่ปีนู้นเลยนะ 2,500 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นำรายได้ไปเป็นกุศลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า งานนี้ก็ออกมาสวยงามอีกงานหนึ่งของเขาเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็มีรอยกระเทาะ ออกไปบ้างนะ ตามกาลเวลานะเพื่อนๆนะไม่ว่ากันนะ ถือว่าของเก่านะไม่ใช่ของใหม่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมมีจุดแดงๆนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์ตกพอดีไม่รู้จะหายหรือเปล่าน่าจะไม่หายละ ไม่เป็นไรนะแต่ก็ยังถ่ายได้นะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมลงไว้ใน ข้อความนะครับไปอ่านเพิ่มแล้วกันนะครับวันนี้แบบสั้นๆก่อนนะพอดีออกมาถ่ายแล้วก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ๋งครับเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ